คลิปนี้สำหรับคนมีลูกนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยกว่าจะจบปริญญาตรีได้ใช้เงินเท่าไหร่ ยาก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีลูกสองคน ตอนนี้กำลังเป็นเด็กเล็ก ๆ อยู่คนหนึ่งสามขวบอีกคนหนึ่งหนึ่งขวบยาก็เลยลองคิดคำนวณเล่นๆดูว่าเอ๊ะเด็กหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีทุนการศึกษาสำรองไว้เนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ยาได้นะคะโอ้โหเด็กหนึ่งคนต้องเตรียมเงินไว้เลยค่ะหนึ่งล้านบาทจนจบปริญญาตรี ใครที่มีลูกสองคนเหมือนยานะคะ ก็คูณสองเข้าไปเลยค่ะ ต้องเตรียมไว้เลยอย่างน้อยสองล้าน แล้ววันนี้ยาคำนวณจากค่าเทอมโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปนะคะ ไปจนถึงมหาลัยที่เป็นมหาลัยของรัฐบาลที่ค่าเทอมไม่แพงอะค่ะ เด็กคนหนึ่งกว่าจะจบปริญญาตรีได้หนึ่งคนต่อหนึ่งล้าน มีลูกสองคนก็สองล้านสามคนก็ต้องสามล้านค่ะ แล้วถ้าใครที่ส่งเรียนโรงเรียนเอกชน ส่งเรียนมหาลัยดัง ๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คูณสามคูณสี่เท่าไว้ได้เลยค่ะ ซึ่งจากการคำนวณอันนี้นะคะ แปลว่าคุณจะต้องมีเงินในบัญชีอย่างน้อยหนึ่งล้านต่อลูกหนึ่งคนค่ะ คำถามคือแล้วตอนนี้คุณมีแล้วหรือยังคะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกเงินเก็บในบัญชีขนาดนั้น ก็ทำงานไปส่งลูกเรียนไปเรื่อยๆสิ งั้นยาขอถามหน่อยนะคะว่าถ้าเกิดว่าในวันพรุ่งนี้คุณเดินทางออกไปทำงาน แต่ไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้าน คุณจะทำยังไง ลูกคุณจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนหนังสือได้จนจบคะ หากวันนี้คุณยังไม่มีเงินในบัญชีเป็นล้าน เพื่อเป็นทุนสำรองเป็นทุนการศึกษาไว้ให้ลูกในอนาคตทำประกันเถอะค่ะ ประกันคือทางออก คุณส่งประกันแค่เดือนละพันจะเท่ากับว่าคุณมีเงินในบัญชีแล้วหนึ่งล้านบาท แต่ถ้าคุณส่งเงินค่าประกันประมาณเดือนละพันกว่าบาทถึง สองพัน จะเท่ากับว่าคุณมีเงินในบัญชีแล้วสองล้าน หากวันใดที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับคุณ ลูกคุณก็ยังจะได้รับมรดกจากประกันนี้ เอาไว้เป็นทุนการศึกษาสามารถเรียนต่อได้จนจบปริญญาตรีเลยนะคะ ดังนั้นประกันชีวิตก็เหมือนกับว่าเป็นทางลัดในการเก็บเงินหาทุนการศึกษาให้กับลูกค่ะ หากคุณส่งไปแล้ว สิบ ปี ยี่สิบ ปี ลูกของคุณเรียนจบ คุณก็สามารถใช้เงินตรงนี้ค่ะ เป็นมรดกส่งต่อให้กับลูก ได้มีทุนชีวิตในการใช้ชีวิตต่อไปได้ หรือหากคุณไม่อยากมีภาระในการส่งต่อ คุณส่งไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี ลูกเรียนจบ คุณก็สามารถยกเลิก รับเงินเวนคืนกรมธรรม์ได้ค่ะ แต่หลักๆนะคะ ยาอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สร้างประกันชีวิตทำประกันชีวิตเอาไว้สำหรับเพื่อที่เราจะได้มีเงินส่งให้ลูกเรียนได้จนจบ หลักๆ ยาขอแค่แบบเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกก่อนค่ะ อันดับแรก หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจประกันชีวิต เพื่อที่จะสร้างไว้เป็นมรดก เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกได้สามารถเรียนได้จนจบนะคะ สามารถติดต่อมาหายาทักมาสอบถามมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะคะ